เล่าละครเรื่องคุณแม่มาเฟีย ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มสิบนาที ทาง GMM25 ตอนแรกพุธที่สองธันวาคมนี้ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ สิบแปด ปีก่อน พยัคฆ์หนุ่มหน้าใสวัย ยี่สิบ ปี ที่มีความฝันอยากเป็นนักเต้นขาแรป แต่ดันเกิดมาเป็นทายาทเพียงคนเดียวขององค์กรพยัคฆ์ติดปีก แก๊งมาเฟียชื่อดังมีกิจการมากมายทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ ชีวิตวัยหนุ่มของเขาจึงถูกบีบบังคับขนาดพบรัก puppy love กับพิน สาวสวยหวานเรียบร้อย เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกัน ทั้งสองเคยสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า จะดูแลและเสียสละเพื่อกันและกันตลอดกาล แต่หลังจากนั้นความรักของพวกเขาก็ต้องจบลงกระทันหัน พายัพพ่อของพยัคฆ์บงการชีวิตลูกชายให้สืบทอดตำแหน่งผู้นำองค์กรพยัคฆ์ติดปีก จนต้องตัดขาดกับแฟนสาวโดยไม่ได้ล่ำลา และไม่รู้ว่าเธอตั้งท้อง พินเข้าใจผิดคิดว่าพยัคฆ์ไม่ต่อสู้เพื่อความรักของตัวเอง ทันทีที่ก้าวเข้าสู่วงการมาเฟีย พายัพให้ลูกชายรู้จักกับเรนะ ลูกสาวเพื่อนรักร่วมแก๊งชาวญี่ปุ่น เรนะดูเร่าร้อนร้ายกาจสมกับเป็นลูกสาวมาเฟีย ไม่นานพายัพก็ให้เรนะแต่งงานกับลูกชาย พยัคฆ์ไม่กล้าขัดคำสั่งพ่อเพราะรู้ว่าแก๊งพยัคฆ์ติดปีกมีความสำคัญต่อชีวิตและจิตใจของครอบครัวมาก สิบแปด ปีต่อมา พยัคฆ์ขึ้นเป็นหัวหน้าองค์กรผู้ทรงอิทธิพล เขามีเหตุจำเป็นต้องกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง โดยมีมนัสลูกน้องคนสนิทเคียงข้างมาด้วย มนัสขับรถพาพยัคฆ์ทำธุระ แต่มีเด็กสาวเดินตัดหน้ารถทำให้ต้องเบรกกระทันหัน เขารีบลงไปถามแต่เด็กสาวปฏิเสธความช่วยเหลือ แวบแรกที่เห็นแววตาเธอ พยัคฆ์คุ้นในความสดใสแต่เด็ดเดี่ยวเหมือนพินคนรักเก่ามาก เขาคิดถึงเธอขึ้นมาจับใจจึงสืบหาที่อยู่มาจนได้ ขณะด้อมๆมองๆหน้าบ้านพินได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ พยัคฆ์รีบปีนเข้าไปดู เป็นเก่งเด็กสาววัยใสคนที่เคยเดินตัดหน้ารถพยัคฆ์นั่นเอง เธอกำลังถ่ายหนังสั้นอยู่ในบ้าน แล้วจู่ๆก็ต้องผงะ เมื่อเห็นชายแปลกหน้าร่างใหญ่บุกเข้ามา เก่งกรีดร้องให้คนช่วย ธนาผู้หมวดรูปหล่อพี่สนิทคนข้างบ้านผ่านมาได้ยินรีบไปช่วย หนุ่มๆแลกหมัดกันยกใหญ่ เก่งเองก็ใช่ย่อยช่วยกันโค่นคนแปลกหน้า พินกลับมาตกใจรีบห้ามศึกและช็อกที่เจอพยัคฆ์อีกครั้ง เธอรีบพาเขาไปเคลียร์ เพราะไม่อยากให้รู้เรื่องส่วนตัวว่าเก่งเป็นลูกสาวของเขา เพราะความแค้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมันแทงใจไม่เคยลืม และยิ่งรู้ว่าพยัคฆ์แต่งงานมีครอบครัวใหม่ยิ่งจี๊ดใจ ก่อนกลับพยัคฆ์รู้สึกถูกชะตากับเก่ง พยายามถามพินว่าเด็กคนนี้เป็นใคร แต่ก็ถูกปฏิเสธ เก่งกับธนาแปลกใจที่แม่รู้จักคนแปลกหน้า แต่พินก็มีเหตุผลทำให้ลูกเข้าใจจนได้ รุ่งขึ้นขนาดพินทำงานที่พิพิธภัณฑ์ พยัคฆ์ตามไปถามเรื่องเก่งเพราะสงสัยเป็นสายเลือดตัวเอง แต่ยังคุยไม่รู้เรื่อง ฉีฟงนักฆ่ามืออาชีพบุกไล่ฆ่าซะก่อน พยัคฆ์พาพินหนีตายไปจนมุมโกดังร้าง ฉีฟงยิงพยัคฆ์ที่กำลังกอดพิน ทำให้กระสุนทะลุร่างเขาไปถึงเธอ เวลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทั้งคู่ต่างมองหน้ากันด้วยความรัก คำสัญญาที่เคยให้กันดังกึกก้องในหัว พยัคฆ์กับพินนอนจมกองเลือดเหมือนวิญญาณจะหลุดจากร่าง มนัสตามหัวหน้ามา แต่ไม่ทันฉีฟงได้แต่นำร่างคุณพยัคฆ์กับคุณพินส่งโรงพยาบาล ทันทีที่รู้ว่าแม่บาดเจ็บสาหัสเพราะผู้ชายคนนั้น เก่งโมโหอาละวาดใส่มนัสจนธนากับป้าศรีพันธ์ ป้าแท้ๆ ผู้ชอบเจรจาของธนาต้องช่วยกันห้าม พยัคฆ์ฟื้นก่อน แต่กลับพบว่าวิญญาณตัวเองอยู่ในร่างพิน เขาตกใจสับสน พยายามหาทางกลับร่างตัวเอง เดินเดินลากสายน้ำเกลือไปหาร่างเดิม และเห็นฉีฟงกำลังจะฆ่าร่างตัวเองที่ยังไม่ฟื้น พยัคฆ์ในร่างพินบู๊ทั้งสายน้ำเกลือจนฉีฟงต้านไม่อยู่หนีไป พอเรื่องสงบพินก็รู้สึกตัวขึ้นมาในร่างพยัคฆ์ เธอตกใจแทบเสียสติ พยัคฆ์จำใจต้องเล่าเรื่องสลับร่างกับมนัสเพราะไว้ใจ และจะได้เป็นผู้ช่วยพินตอนอยู่ในตัวเขาด้วย การใช้ชีวิตในร่างของอีกฝ่ายเริ่มขึ้นเมื่อทั้งคู่ออกจากโรงพยาบาล พินในร่างพยัคฆ์กระอักกระอ่วนที่ต้องวางตัวเป็นหัวหน้าแก๊งพยัคฆ์ติดปีก แต่ก็มีท่าทางแปลกๆตลอดเวลา สมาชิกองค์กรได้แต่คิดว่าเป็นผลจากการรักษาตัว ส่วนชีวิตพยัคฆ์ในร่างของพินที่ตอนนี้อยู่ในบ้านกับเก่งสมใจอยาก แต่งานแม่บ้านแม่เรือนที่ผู้ชายอกเกือบสี่ศอกไม่เคยทำก็ไม่ใช่งานง่าย มาเฟียใหญ่ต้องเรียนรู้โทรถามจากพินตลอดเพื่อไม่ให้เก่งสงสัย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เก่งน้อยใจแม่ คือแม่คุยดีกับคุณพยัคฆ์แถมยังให้มาบ้านตามสบาย จนลูกสาวออกอาการต่อต้านหนัก ทำให้พยัคฆ์ที่อาศัยร่างพินเครียดเห็นได้ชัด หมออนันต์หมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคหัวใจสังเกตเห็นจึงมาปลอบใจ พยัคฆ์รู้ทันทีว่าหมอรู้สึกดีกับพินเกินเพื่อนแน่ๆ แถมยังมีเก่งคอยเชียร์สุดตัว นอกจากเรื่องหมอแล้ว พยัคฆ์ก็รับรู้ว่าธนาตำรวจหนุ่มข้างบ้านก็แอบชอบเก่งเช่นกัน อาการหวงแฟนเก่ากับลูกสาวกำเริบไม่รู้ตัว เขากันท่าสองหนุ่มทุกทาง พฤติกรรมของพินในวันนี้จึงเปลี่ยนไปจากคนเรียบร้อยอ่อนหวาน กลายเป็นดุดัน ปากไวสร้างความแปลกใจให้ทุกคน ไม่เว้นแต่ระเวง เน็ตไอดอลสุดเซ็กซี่เพื่อนสาวข้างบ้านเก่ง ระเวงชอบเกาะติดพี่ธนาเหมือนเงาตามตัว เลยมาบ้านเก่งบ่อยๆ ก็ยังบอกว่าณพินเปลี่ยนไป เก่งเลยต้องดูแลแม่อย่างใกล้ชิด จนพยัคฆ์ในร่างพินสนิทกับลูกมากขึ้น แต่เก่งก็ยังกลัวแม่เข้าใจผิดเรื่องแฟน บอกว่าคิดกับพี่ธนาแค่พี่ชาย หลังจากพินในร่างพยัคฆ์ไปมาหาสู่บ้านตัวเองทุกวัน อัดเลขาของพยัคฆ์แต่สนิทสนมกับเรนะมากกว่า เอาเรื่องเจ้านายไปบอกคุณเรนะ เธอรีบบินมาเมืองไทยทันที ลำพังวางท่าแมนๆตบตาลูกน้องก็แทบแย่ นี่ต้องมาทนการพะเน้าพะนอของเรนะ จนหาข้ออ้างแทบไม่ทัน เรนะโกรธมนัสมากที่ไม่บอกเรื่องพยัคฆ์ถูกลอบฆ่าอาละวาดลั่นบ้าน พินในร่างพยัคฆ์แอบหวั่นแม้จะทำตัวตามที่เตรียมไว้ แต่ก็เด็ดเดี่ยวไม่พอ เมื่อณัฐพล ลูกพี่ลูกน้องที่พยัคฆ์ไว้ใจ และผลักดันให้ขึ้นมาบริหารองค์กร พาคนโกงมาให้ลงโทษ แต่เขากลับสั่งสอน แล้วให้ดื่มน้ำผักปั่น พร้อมกับท่องบทสวดมนต์แล้วปล่อยตัวไป เป็นที่กังขาของสมาชิกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่พยัคฆ์จอมโหด วันต่อมา พยัคฆ์พาพินกับเก่งมาเปิดตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเรนะ เขาจะดูแลเก่งในฐานะพ่อเท่านั้น ส่วนพินเป็นอดีตไปแล้ว เรนะกรี๊ดลั่นจะทำร้ายสองแม่ลูก พยัคฆ์ต้องพาทั้งสองคนไปเก็บ ส่วนณัฐพลปิ๊งเก่งเมื่อแรกเห็น ก็ออกโรงจีบต่อหน้าพิน มนัสแอบหวั่นว่าเรื่องจะบานปลายและคุณเรนะจะไม่จบแค่นี้แน่ จากที่สลับร่างกันมาพักใหญ่ พินในร่างพยัคฆ์เริ่มเข้าใจความคิดดีๆที่เขาอยากให้แก๊งมาเฟีย กลับมาเป็นคนดีทำธุรกิจถูกกฎหมาย ที่สำคัญเธอเข้าใจเรื่องราวเมื่อ สิบแปด ปีก่อน ที่พยัคฆ์ต้องทิ้งเธอเพราะขัดพ่อไม่ได้ ที่องค์กรต้องการเขา ถึงตอนนี้พินต้องใช้ร่างกายพยัคฆ์เธอก็พร้อมสานต่อการดูแลขบวนการมาเฟีย แม้ต้องฟาดฟันกับแก๊งคู่ปรับหลายครั้ง เธอก็จะทน เช่นเดียวกับพยัคฆ์ที่ได้ไปใช้ชีวิตในแบบพิน ทำให้เขาเข้าใจหัวอกแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่เก็บหัวใจไว้ให้ผู้ชายคนแรกเพียงคนเดียวของเธอ ความรู้สึกที่มีต่อกันของทั้งคู่เริ่มดีขึ้น จนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นมาอีกครั้ง แต่เก่งไม่ยอมรับพยัคฆ์เป็นพ่อเพราะเคยทิ้งเธอกับแม่ไป ไม่ใยดีมาวันนี้จะมาแสดงความเป็นพ่อไม่ได้ กำแพงจากลูกสาวก็ชั้นหนึ่งแล้ว ยังเจอกำแพงที่ร้อนแรงอย่างเรนะอีก ทั้งคู่เจอศึกหลายด้าน ยิ่งเรนะตามจับผิดเพราะสามีพฤติกรรมเพี้ยนไป โดยเฉพาะรสจูบและเรื่องบนเตียง เธอแกล้งญาติดีเข้าไปกอดพินถึงบ้านเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง เรนะรู้สึกเหมือนกอดพยัคฆ์คนเก่า เธอบอกกับอัดว่าพินต้องสลับร่างกับพยัคฆ์แน่ๆ อัดไม่เชื่อแต่เรนะยืนยันในความรู้สึกแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างวุ่นวายสับสน พยัคฆ์กับพินจะปกปิดเรื่องสลับร่างไปได้นานแค่ไหน จะหาวิธีกลับร่างตัวเองได้ยังไง ไหนจะความรักใสๆระหว่างเก่งธนา ที่ตอนนี้มีณัฐพลกับละเวงเดินหน้าลุยแยกทั้งคู่เต็มกำลัง ติดตามลุ้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่องคุณแม่มาเฟีย อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ